เครื่องบินรบ F-350 เป็นหนึ่งในแนวคิดที่ยิ่งใหญ่และน่าตื่นเต้นที่สุดของโลกการบินสมัยใหม่ หลายคนมองว่ามันคือก้าวกระโดดจากเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ไปสู่ยุคที่ 6 หรืออาจจะไกลกว่านั้น มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเพียงแค่ทายาทของ F-35 หรือ F-22 แต่ถูกวางเป้าหมายให้กลายเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถครองความได้เปรียบทางอากาศในทุกสมรภูมิรบ ความสามารถของมันไม่ได้จำกัดแค่การรบแบบดั้งเดิมเท่านั้น แต่รวมถึงการบูรณาการปัญญาประดิษฐ์ อาวุธพลังงานทิศทางสูงระบบป้องกันตนเองขั้นสูง และความสามารถในการควบคุมฝูงโดรน นี่คือความหมายใหม่ขององค์การสงครามทางอากาศในอนาคต สิ่งที่โดดเด่นที่สุดเกี่ยวกับ F-350 คือคุณสมบัติด้านการล่องหนเครื่องบินรบยุคที่ 5 อย่าง F-35 มีการใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และการออกแบบที่ลดการสะท้อนคลื่น แต่ F-350 ถูกคาดการณ์ว่าจะก้าวไปอีกขั้นด้วยการใช้วัสดุผสมใหม่ที่สามารถเปลี่ยนแปลงสีหรือแม้แต่สร้างเอฟเฟกต์พรางตัวเพื่อหลอกตาศัตรูได้ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงระบบลดลายเซ็นความร้อนที่ทำให้ศัตรูตรวจจับด้วยอินฟราเรดได้ยากขึ้น กล่าวได้ว่า F-350 อาจแทบจะมองไม่เห็นในทุกมิติทั้งเรดาร์และการตรวจจับด้วยตา ด้านความเร็วและความคล่องตัวนั้น F-350 ถูกคาดหมายว่าจะสามารถทะยานเข้าสู่ระดับความเร็วไฮเปอร์โซนิกได้ อาจเกินกว่าแมค 5 ซึ่งเป็นระดับที่เครื่องบินขับไล่ทั่วไปไม่เคยไปถึง ความเร็วขนาดนี้ทำให้มันสามารถสกัดกั้นภัยคุกคามจากระยะไกลได้อย่างทันท่วงที และยังสามารถโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ลึกของศัตรูได้อย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์ที่คาดว่าจะใช้คือระบบขับเคลื่อนแบบวงจรผันแปรหรือเสาแครมเจ็ตที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการบินลาดตระเวนระยะยาวหรือการเข้าสู้รบเต็มกำลัง นอกจากนี้ยังอาจติดตั้งระบบบังคับทิศทางแรงขับเพื่อให้สามารถพลิกหลบหลีกและควบคุมทิศทางได้เหนือชั้นกว่าเครื่องบินรบใดๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน ห้องนักบินของ F-350 จะสะท้อนการพัฒนาไปสู่การเป็น นักบินร่วมกับ AI มากกว่าการบังคับเพียงคนเดียวปัญญาประดิษฐ์จะทำหน้าที่เหมือนผู้ช่วยนักบินที่สามารถจัดการระบบนำทาง ตรวจสอบภัยคุกคามและตอบโต้ด้วยมาตรการป้องกันได้ทันที ในขณะที่นักบินจะมุ่งเน้นไปที่การตัดสินใจทางยุทธวิธีที่สำคัญ เทคโนโลยีเสริมเช่นหน้าจอแสดงผลแบบโฮโลแกรมแว่นตาเสมือนจริง หรือแม้แต่การเชื่อมต่อสมองกับระบบควบคุม จะมอบมิติใหม่ให้แก่นักบินในการควบคุมสถานการณ์รบ อาวุธของ F-350 คาดว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างระบบแบบดั้งเดิมและเทคโนโลยีอนาคต มันจะยังคงบรรทุกขีปนาวุธและระเบิดได้ตามภารกิจ แต่จุดเด่นคือการติดตั้งอาวุธพลังงานตรง เช่นเลเซอร์กำลังสูงที่สามารถยิงสกัดขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา หรือแม้แต่ทำลายเครื่องบินข้าศึกได้ด้วยความเร็วแสง นอกจากนี้ยังอาจมีปืนรางแม่เหล็กไฟฟ้าและคลื่นไมโครเวฟที่สามารถทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูโดยไม่ต้องใช้การระเบิด ความสามารถเหล่านี้จะทำให้ F-350 เป็นนักล่าที่ไร้เทียมทานในสนามรบทางอากาศ ในด้านการปฏิบัติการ F-350 อาจถูกออกแบบให้มีคุณสมบัติขึ้นลงทางดิ่ง VTOL ซึ่งช่วยให้สามารถปฏิบัติการได้จากเรือบรรทุกเครื่องบินหรือฐานทัพชั่วคราวในพื้นที่ห่างไกล โดยไม่ต้องพึ่งพารันเวย์ยาวเหมือนเครื่องบินทั่วไป นอกจากนี้ยังมีศักยภาพในการบินที่ระดับความสูงใกล้อวกาศทำให้สามารถสอดแนมดาวเทียมและสกัดกั้นภัยคุกคามจากชั้นบรรยากาศได้ ผลกระทบในระดับโลกจากการพัฒนา F-350 นั้นมหาศาลหากประเทศใดสามารถสร้างและนำไปใช้จริงได้ก่อน ก็จะได้เปรียบเชิงกลยุทธ์อย่างมาก และอาจทำให้คู่แข่งต้องเร่งโครงการของตนเองเพื่อไม่ให้ตกเป็นรอง ปัจจุบันสหรัฐอเมริกา รัสเซีย และจีนต่างแข่งขันกันเพื่อพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 6 ดังนั้น F-350 จึงอาจกลายเป็นหมากตัวสำคัญบนกระดานการเมืองโลก แม้จะมีข้อดีมากมายแต่ก็มีข้อกังวลที่ไม่ควรมองข้าม ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและผลิต F-350 อาจสูงกว่าหลายล้านล้านดอลลาร์ และอาจเผชิญกับปัญหาความล่าช้าแบบเดียวกับโครงการ F-35 ที่ผ่านมานอกจากนี้การพึ่งพาเทคโนโลยีดิจิทัลและ AI อย่างมากอาจเปิดช่องโหว่ให้ศัตรูใช้สงครามไซเบอร์โจมตีหรือแทรกแซงได้ อย่างไรก็ตาม F-350 ยังคงถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิทยาการการบินและการทหาร มันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของอนาคตที่การรบทางอากาศจะไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการต่อสู้ระหว่างเครื่องบินกับเครื่องบินอีกต่อไป แต่จะรวมถึงการควบคุมข้อมูลการใช้ฝูงโดรนการโจมตีด้วยพลังงานตรงและการปฏิบัติการข้ามมิติทั้งบนอากาศ อวกาศและไซเบอร์สเปซ ในท้ายที่สุด F-350 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบแต่คือการปฏิวัติแนวคิดสงครามทางอากาศ มันผสมผสานความเร็วการพรางตัวปัญญาประดิษฐ์และอาวุธอนาคตเข้าด้วยกันจนกลายเป็นสุดยอดสัญลักษณ์ของพลังและนวัตกรรมทางการทหาร แม้ว่าเราจะยังไม่เห็นมันในสนามรบจริงในตอนนี้ แต่ทิศทางขององค์การพัฒนาแสดงให้เห็นชัดเจนว่า F-350 หรือเครื่องบินในตระกูลเดียวกันนี้ จะเป็นตัวกำหนดมาตรฐานใหม่ขององค์การสงครามในศตวรรษที่